เจริญสุขเจริญธรรมนำชีวิตงามแด่ลูกๆทั้งหลาย เมื่อเรารู้สึกตัวเช้าขึ้นมาหลังจากที่หลับไหลทั้งคืน ให้กลับมาฟังเสียงลมหายใจ เสียงชีพจร เสียงการทำงานของข้างใน กายและจิตของเรา โดยเฉพาะ สติกลับมาที่ลมหายใจ การที่เรามาสังเกตลมหายใจเข้าออกตรงนี้ เป็นการนะเรียกสติเรียกจิตให้ตื่นตัวขึ้นมานะคะ ตื่นรู้เบิกบาน เรามาถอดรหัสคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่า ตื่นรู้เบิกบาน นะก็คือตื่นจาก นะการส่งจิตออกไปข้างนอก ส่งจิตนะล่องลอยจิตในที่นี้ก็คือ นะวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ นะส่งไปรับรู้รูปรสกลิ่นเสียงข้างนอกตรงนี้ เพียงเรามาเขม่วท้องยืดตัวขึ้น สูดลมเข้าไปในจมูกสูดสูดสูดช้าๆสูดกลืนเข้าไปสูดกลืนเข้าไป จนกว่าเราจะนะรู้สึกว่ามันสุดแรงแล้วแล้วก็กลืนเข้าไปแล้วก็ มันจะออกมาเองนะลูกนะมันจะออกมาเองเลย นะการที่สูดลมสูดลมสูดลมจนสุดแรงสูดแล้วก็กลืนเข้าไปตรงนี้เขาเรียกมันก็จะหมดลมมันจะซึมรั่วออกมาเองตรงนี้แหละ นะเป็นการย้อนจิตและสตินะเข้าไปสู่ภายในร่างกายเพื่อฟังเสียง นะรูปรสกลิ่นเสียงภายในฟังเสียงลมหายใจ ฟังเสียงชีพจรนะ ตรงนี้นะ การฟังเสียงชีพจร นะหรือการเต้นจังหวะเต้นของลมหายใจนี่แหละ จึงทำให้เราได้รู้ได้เห็นรับทราบสิ่งที่มันเกิดขึ้นข้างในร่างกายนะคะก็คือเวทนา นะเวทนาความรู้สึกต่างๆที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันเกิดอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้เราไม่ได้ไปเห็นไม่ได้ไปรับรู้รับทราบนะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลา ขณะที่เรานะส่งจิตออกขณะนั้นเราคิดเรื่องอะไร จะคิดเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงภายนอก นะแต่ภายในมันทำงานของมัน เมื่อเราคิดข้างนอกสิ่งที่เราคิดนั่นแหละมันจะไปสร้างสังขารใหม่ มันจะไปสร้างเรื่องราวใหม่ สร้างภพภูมิใหม่นะ ภพน้อยภพเล็กภพน้อยที่เราคิดอยู่ภายนอกอาจจะคิดเรื่องบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ อาจจะเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้าง คิดเรื่อง นะอาฆาตพยาบาทคิดเรื่องอยากได้อยากมีอยากเป็น คิดเรื่องการแก้แค้นการนะ เกลียดการโกรธการชังอะไรก็แล้วแต่คิดเรื่องอะไรขึ้นมามันจะไปสร้างขึ้นในจิตใต้สำนึกใหม่ นะ ทุกความคิดทุกคำพูดที่ลูกคิดขึ้นมาขณะที่เราส่งจิตออกอันนั้นแหละเขาเรียกว่าสร้างสังขารใหม่ นะ การสร้างสังขารใหม่เนี่ยจะเกิดจากจิตไม่ได้อยู่ภายใน ถ้าจิตอยู่ภายในเนี่ย มันจะอุเบกขาได้มันจะวางเฉยได้มันจะยิ้มให้เรื่องราวที่เกิดขึ้น นะมันจึงไม่สร้างสังขารใหม่นะ จิตและสติรับรู้รับทราบเรื่องราวรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาความจำเก่าๆที่มันผุดขึ้นมาเพื่อจะดับไปนะเพียงเราไปรู้ว่า อะไรมันเกิดขึ้นก็ดูมันไปสังเกตเฝ้ามองเพียรเพ่งเผากิเลสไป สิ่งนั้นมันจะดับไปนะที่มันผุดขึ้นมามันจะดับไปดับไปดับไป นี่แหละเรามานะ พิจารณานะคะคำสอนพระพุทธเจ้านะคะ คำสอนพระพุทธเจ้าสอนแบบนะตรงไปตรงมานะคะ แต่เราต้องแก้ปริศนาให้เป็นนะคะ การตื่นรู้เบิกบานก็ต้องตื่นรู้อยู่ภายในร่างกายและจิตใจ ภายในขันธ์ห้า รูปและนามกายและจิต นะคะ นะให้รู้เรื่อง รูปคือร่างกายนี้มีอะไรเกิดขึ้นเราจะอยู่ในลักษณะเดินยืนนั่งนอนให้มีสัมปชัญญะรู้ตรงนี้ ส่วนจิตภายในมันเกิดอะไรขึ้นเรียกว่ามีสตินะคะ กับจิตตัวนี้นะ พอเรามีสติอยู่กับภายในนะคะจิตหรือเรียกว่านามก็ได้ นะเรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยถ้าเรามีสติอยู่กับตรงนี้นะคะ เราก็จะไม่ปรุงแต่งนั่นเองนะคะเราก็จะ รู้และรับทราบแล้วก็ยิ้มให้มันมันจะดับไปดับไปดับไปตลอดเวลา ส่วนร่างกายมันสัมปชัญญะเราก็จะรู้เนื้อรู้ตัวคำว่ารู้เนื้อรู้ตัวก็คือรู้ที่กายนี่แหละ นะคะอะไรเกิดขึ้นมันก็รู้อยู่นะคะ มันก็เพียงแต่ยิ้มให้มันเจ็บขึ้นมาก็ยิ้มให้มัน นะปวดอะไรขึ้นยิ้มให้มัน นะจิตตสังขารผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกแล้วก็เพียงรับรู้แล้วก็ยิ้มให้มัน ถ้าเรายิ้มไม่ได้มันปวดรวดร้าวก็ให้สูดลมนะ ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นแล้วก็สูดลมปล่อยลมอมยิ้ม สูดลมปล่อยลมอมยิ้มทำแค่นี้แหละ มันเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนคำสอนพระพุทธองค์ไม่ซับซ้อนแต่เราเก็บมาปรุงแต่งเป็นเรื่องราว ทำให้ซับซ้อนเองนะลูกนะ เรามาถอดรหัสคำสอนนี่แหละคำว่าตื่นรู้เบิกบานก็คือให้ตื่นรู้อยู่ภายในร่างกาย ในขันธ์ห้าของเราในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อะไรเกิดขึ้นก็เพียงแต่รับรู้รับทราบตรงนั้น มันก็จะดับไป ชั้นใหม่เกิดมาอีกผุดขึ้นมา เรารับรู้รับทราบแล้วก็ยิ้มให้มันหรือขมแมวท้องมันอยู่กับลมหายใจสูดลมปล่อยลมอมยิ้มมันก็จะดับไปนะแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเราต้องทำให้ต่อเนื่องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย1 ชั่วโมงนะเวลาเราเริ่มปฏิบัติเนี่ย อานาปานสติและวิปัสสนามันก็ควบคู่กันไปมันไม่สามารถจะแยกกันหรอกลูก แค่มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกก่อนเวลาเริ่มต้นปฏิบัติผู้ปฏิบัติใหม่ก็ต้องอดทนอดกลั้นฝืนนะคะฝืนจิตฝืนใจ นะบังคับจิตบังคับใจให้อยู่กับลมอยู่กับรูจมูก บังคับจิตบังคับใจให้อยู่กับกายรูปและนามในกายในขันธ์ห้านี่แหละ ไม่ให้ส่งไปข้างนอก ถ้าส่งไปข้างนอกเมื่อไหร่ มันจะไปปรุงแต่งเรื่องที่เราส่งไปนั่นแหละเราคิดเรื่องอะไรมันก็จะมาสะสมสังขารใหม่ นี่แหละมันเป็นเคล็ดลับนะคะ คำสอนตรงไปตรงมาเราจะต้องถอดรหัสให้ได้ให้เป็นนะคะ การตื่นรู้เบิกบานอยู่กับรูปและนามอยู่ในกายและจิตมันจะทำให้เราไม่สร้างสังขารใหม่ไม่สะสมบาปอกุศลใหม่ นะคะ เจ้ากรรมนายเวรใหม่มันก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็จะหมดไปขณะที่เรารับรู้รับทราบเรื่องที่มันเกิดขึ้น จะเจ็บทั่วร่างกายตั้งแต่ศีรษะกลางกระหม่อมไปทั่วร่างกายจนถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเราก็แค่รับรู้รับทราบยิ้มให้มันอุเบกขาวางเฉย ครูบาอาจารย์ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสาวกสาวิกาจนถึง นะหลวงปู่หลวงตารุ่นล่าสุดนะคะสอนไว้ก็คือให้วางเฉยให้อุเบกขา ให้เฉยรู้เฉยรู้เฉย นะให้รู้อะไรก็สักว่ารู้สักว่ารู้สักว่าได้ยิน รูปรสกลิ่นเสียงก็สักว่ารับรู้อะไรเข้ามาสัมผัสก็สักว่าหรืออุเบกขาวางเฉยก็ได้หรือรู้เฉยก็ได้หรือยิ้มให้มันก็ได้อาจารย์โกเอนก้าบอกให้ยิ้มให้มัน นี่นะ ถ้าเราถอดรหัสตรงนี้ นะเราก็จะไม่สร้างสังขารใหม่ขณะที่เรา ปฏิบัติอยู่นะคะ พอมันปฏิบัติเกิดความเคยชินตรงนี้นะเรามาใช้ชีวิตประจำวัน มันก็จะทำตามสิ่งที่เราฝึกมานั่นแหละ เพราะมันชำนาญแล้วมันเคยชินแล้วมันจะเป็นนิสัย นะคะ ติดนิสัยรู้ลมรู้ลมอยู่ตลอดเวลารู้ลมเข้า รู้ลมออกอยู่ตลอดเวลาติดนิสัยเป็นเคยชินเป็นอุปนิสัยของเรา นะ จึงพระพุทธองค์จึงให้ใช้เป็น นะสัญญากับลมหายใจหรืออานาปานสัญญานะ สัญญากับลมหายใจนั่นเองอานาปานาลมเข้าลมออก สัญญากับลมเข้ากับลมออกไม่ต้องไปสัญญากับ รูปรสกลิ่นเสียงของเราของเขาภายนอก ไม่ต้องไปสัญญากับคนรักคู่ครอง ไม่ต้องไปสัญญากับทรัพย์สมบัติสิ่งของหน้าตายศถาบรรดาศักดิ์ อย่าไปสัญญากับความโกรธความแค้น ความอาฆาตพยาบาท มันจะเป็นสังขารใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ปรุงแต่งใหม่ เพียงเรามาถอดรหัสนะคะ อานาปานสัญญาก็คือสัญญากับลมหายใจเข้าออกนะ ให้รู้ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจเข้ายาวเข้าสั้นก็ให้รู้ลมหายใจออกยาวลมหายใจออกสั้นก็แค่รู้แค่นี้นะ คำสอนพระพุทธองค์ซื่อๆง่ายๆฟังแล้วนะอย่าไปปรุงแต่งอย่าไปแปลงสารนะลูกนะ แปลงสารหรือธรรมะปฏิรูปเอามาแปลงเป็นคำปรัชญา คำที่มันซับซ้อน <laughs> ทำให้คนฟังมันซับซ้อนสับสน <laughs> นี่แหละนะฉะนั้นถ้าเราฟังแล้วนะคะสักแต่ว่าฟังรู้เรื่อง นะว่าให้สูดลมก็สูดลมให้เขม่วท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้น แค่นี้แหละ มันก็จะไม่ซับซ้อนจะไม่ปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมาใหม่ เรื่องเก่าๆที่มันผุดขึ้นมาสัญญาเก่าๆสังขารเก่าๆวิญญาณเก่าๆรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเก่าๆผุดขึ้นมามันก็จะดับไปนะตามความเป็นจริงหรือตามสัจธรรมนะคะ อะไรก็แล้วแต่ผุดขึ้นมามันก็จะดับไปผุดขึ้นมาก็จะดับไปแค่นี้แหละ มันไม่ได้สะสมใหม่แน่นอนถ้าเราอยู่กับมันรับรู้รับทราบรูปรสกลิ่นเสียง นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันผุดขึ้นมา เพียงรับรู้รับทราบยิ้มให้มันอุเบกขาวางเฉยมันก็จะดับไป ผู้ปฏิบัตินะจากอิสระจากทุกข์จากตรงนี้นะ เรื่องราวต่างๆเจ้ากรรมนายเวรต่างๆที่เราทำมาอดีตชาติเรามาแก้กรรมปัจจุบันพฤติกรรมปัจจุบันแก้ไขได้ตามคำสอน ทำความดีหนีความชั่ว นะคะแก้กรรมชำระเวรด้วยการจิตและสติมาอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ภายในกายและจิตอยู่ในรูปและนามอยู่ในขันธ์ห้าของเราตลอดเวลา รู้สึกเนื้อรู้สึกตัวขึ้นมาจากหมอนจากที่นอน นะคะเขมวท้องไว้เป็นการกระตุ้นนะคะเขมวท้องนะคะ แบนแบนทำท้องแฟบท้องนั่นเองมันจะยกไหล่ขึ้นถ้านั่งนะเขมวท้องมันจะยกไหล่ขึ้นเนี่ยนะตัวมันจะยืดขึ้น จากนั้นจมูกมันก็มีหน้าที่สูดลมสูดลมสูดลมแล้วก็กลืนเข้าไปทำเช่นนี้แหละ นะคะกลับจิตกลับใจมารู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้เป็นการปฏิบัติธรรมชั้นเยี่ยมเลยนะธรรมะชั้นสูงอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้ไปส่งจิตออกทำอะไรข้างนอกนะ อยู่ภายในเรานี่แหละ จะทานแล้วก็ทานให้ตนเองอภัยทาน นะ ทานสละเวลาที่เราอยากจะกินจะนอนจะเที่ยวนี่แหละ นะอภัยทานให้ตนเองอาจจะขี้เกียจมาอาจจะทำชั่วทำอะไรมาอภัยทานให้ตัวเองก่อนเลย นะอภัยทานให้ตนเองแล้วก็กลับมามีสติอยู่กับลมหายใจมันก็จะเป็นอโหสิกรรมให้ตนเองนะ จะไม่อาฆาตพยาบาทตัวเรานี่แหละ อยู่กับตนเองให้เข้มแข็งก่อนเลย นะจะทานนะวัตถุปัจจัยก็ดูแลร่างกายด้วยให้มันนะกินพอดีอยู่พอดีนอนพอดี นะ แล้วก็อภัยทานให้ตนเองอาจจะทำผิดพลาดมาก็อภัยให้ตนเองไปพาเขาเจริญอานาปานสติพาเขามาดูจิตดูใจดูกาย พาเขามาดูลมหายใจเข้าออกพามาฟังเสียงชีพจร นะจิตและสตินี่เองนะคะมารับรู้รับทราบ มันก็จะดีขึ้นนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเป็นอยู่มาตั้งแต่จำความได้เป็นโรค ต่างๆมาเนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะผ่อนคลายลงมันจะดับไปดับไปเพราะมันเกิดแล้วมันดับ โรคภัยไข้เจ็บมันจะออกมาพร้อมกับ อากาศคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออก ตอนสูดเข้านี่ก็เป็นออกซิเจนนะลูกนะ พอเราปล่อยออกมานี่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะ ออกซิเจนนี่เป็นอากาศที่มีประโยชน์มากมายต่อธาตุขันธ์ขันธ์ห้าเรา ต่อกายและจิตต่อรูปและนามมีพลังงานกัลปะ ที่มีกำลังนะคะ8 เท่าของปรมาณู ปรมาณูนี่ มันมีกำลังมากมายมหาศาลทำลายล้างโลกภายนอก แต่กัลปะมี8เท่าของปรมาณูทำลายล้างกิเลส ตนนะ กิเลสเรานี่แหละ ตัดบาปอกุศลตัดเจ้ากรรมนายเวรที่เก่าๆสัญญาเก่าๆสังขารเก่าๆให้มันดับไปหลุดร่อนไปตลอดเวลาที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจอันนี้นะเรามาถอดรหัส นะคำสอนพระพุทธเจ้านะคะ นะไขปริศนา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงประทานอานาปานสติหรือลมหายใจให้เรามีสติกับลมหายใจในฐานทั้งสี่ มีสติอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมก็คือในร่างกายเรานี่แหละ นี่แหละเราถอดรหัสตัวนี้ได้นี่นะ ปฏิบัติง่ายมากมายเลยจะอยู่ตรงไหนของบ้านของห้อง ของมุมโลกไหนก็แล้วแต่ ปฏิบัติได้ตลอดเวลาเพราะเราหายใจเข้าออก นะลมหายใจเข้าจมูกแค่รับรู้ลมหายใจออกจมูกก็แค่รับรู้ เกิดเวทนาความรู้สึกบีบคั้นทุกข์ทรมานหรือสุขสบายก็แค่รับรู้ ยิ้มให้มันวางเฉยอุเบกขานี่แหละเขาเรียกว่าไข รหัสลับนะคะไขปริศนาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราจะปฏิบัติง่ายขึ้น นะ มันไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปหาบุคคลใครทั้งนั้น ไม่ต้องไปหาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะคะเรารู้คำสอนแล้วเดี๋ยวนี้ มาทางโซเชียลมากมายเลยนะคะ นะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทุกช่องนะที่ทางโซเชียลเข้าเสนอ นะดีมากมายเลยหลายช่องนะคะโดยเฉพาะทาง YouTube หลายช่อง สอนวิธีปฏิบัติ ส่วนใหญ่จะสอนการฟังก่อนนะให้เราฟังก่อน พอเราฟังเข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามนะ ลงมือปฏิบัติตามอย่าฟังอย่างเดียวนะลูกต้องปฏิบัติตามก็คือกลับจิตกลับใจ นะเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ตื่นรู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลาให้คอยดูว่าข้างในร่างกายเรามันเป็นอะไรขึ้นมามันเจ็บตรงไหนมันปวดตรงไหน ใช้จิตและสติไปเพียรเพ่งเผากิเลสตรงนั้นจมูกก็สูดลมเข้าไป สูดสูดสูดกลืนเข้าไปนะคะให้มันเข้าไปทั่วร่างกายเลยมันเป็นยาวิเศษยาจากธรรมชาติคือลมออกซิเจนนี่เอง นะคะมันจะไปปรับทั้งธาตุดินน้ำลมไฟให้สมดุล นะป่วยอยู่มันก็หายนั่นนะ ต้องทำเสมอ ทำต่อเนื่องทีละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง เป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีก็ต่อเนื่องอยู่กับลมหายใจมีสติอยู่กับลมหายใจตรงนี้ มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะลูกทั้งหลาย เวลาเราปฏิบัติเนี่ยมันจะเริ่มมีอะไรให้เราเห็นเขาเรียกว่าข้อทดสอบนะ ข้อทดสอบจะมาทดสอบเรานะภายนอกนี่แหละอาจจะเป็นบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์มาทดสอบให้เราท้อถอยอาจจะเป็นมีเสียงคนใกล้ตัวอย่าไปนั่งนาน อย่าไปปฏิบัตินานเดี๋ยวจะเป็นบ้าเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าข้อทดสอบนะ เราอย่าหวั่นไหวในเสียงนะ เห็นคนอื่นเขาสนุกสนานเถิดเทิงและบันเทิงใจอยู่ภายนอกอันนี้ก็เป็นทดสอบทางตานะวิญญาณทางตานะ หรือ อะไรมากระทบจมูก นะคะ กลิ่นหอมยั่วยวน กวนใจอยากจะออกไปสูดไปดมไปอะไรนี่เราก็ต้องทันมันนะเป็นกิเลสมารมาทดสอบ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแม้แต่ในมโนทวารความรู้สึก มันจะโกรธขึ้นมามันก็มีนะ เศร้าขึ้นมาน้อยใจแค้นอาฆาตพยาบาท เศร้าส้อยเหงาหงอยผุดขึ้นมานะเป็นสิ่งที่ทดสอบข้างในเรานะ กิเลสภายในเขาเรียกกิเลสมารมาทดสอบถ้ามโนทวารนี่นะ ที่ไม่ใช่เรื่องภายนอกนะเขาเรียกว่ากิเลสมารอันนี้ตัวใหญ่มาก นะความคิดของเราก็ไปปรุงแต่งเลยพอมันเศร้าขึ้นมาโอ้ยอย่าทำเลยนั่งนานมันจะเศร้า <laughs> ผิดหวังเศร้าส้อยหรือเหงาหงอยหรือแค้นขึ้นมาอาฆาตพยาบาท เห็นโน่นเห็นนี่ขึ้นมาทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเห็นภูตผีปีศาจเห็นเทพเทวดาเห็น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา มันจะมีมารมาบอกว่าอย่าทำเลยเดี๋ยวจะเป็นบ้าเดี๋ยวจะทำให้เสียวิกลจริตนี่นะอันนี้เป็นมารทดสอบนะเราต้องรู้ทันนะ รู้ทันกลับมาสูดลมหายใจต่อเลยอย่าเชื่อมันนะลูกนะ อย่าเชื่อความคิดตนเองขณะปฏิบัติมันจะมีชวนให้เราคิดเขาเรียกว่ากิเลสมารมารตัวนี้ใหญ่มากมีฤทธิ์เดชมากมายเลยเป็นพญามารเลยนะคะ มีทั้งพญามารธิดามารนะคะขันธมาร แม้แต่มัจจุมารนะคะทำให้เราป่วยเลยนะ ขันธมารเกิดขึ้นมัจจุมารก็จะมาเอาเรานะ นี่แหละ ให้กลับมารู้ลมสูดลมหายใจใครที่กลัวตายขึ้นมาเนี่ยนะสูดลมหายใจเขม่าท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นสูดลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาทำอย่างนี้นะลูกนะตลอดเวลาเลย1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปี ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดลมแล้วลูกจะได้รับคำตอบ จิตอิสระจิตนิพพานก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะ เมื่อกิเลสมันถูกนะผลาญไปแล้วนะคะเพียรเพ่งเผากิเลสกิเลสมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาพอมันหมดแล้วในจิตของเรามันก็อิสระนะคะจากความโกรธความโลภความหลงจากอาฆาตพยาบาท จากความแค้นจากโรคภัยไข้เจ็บ จากสิ่งที่เราไม่รู้ที่เราสงสัยมันจะเริ่มรู้ขึ้นมาเกิดสติปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมมีสัมมาทิฏฐิ นะเห็นกว้างเห็นไกลเห็นลึกปัญหาอะไรเข้ามาในจิตในใจในกายเราจะรู้ต้นเหตุ รู้เหตุต้นผลกรรมทุกอย่างเลย กฎแห่งกรรมนี้เราจะรู้หมดเลยนะว่าอะไรที่เกิดขึ้นตรงนี้เพราะอะไร อะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้รูปรสกลิ่นเสียงที่มาเกิดกับเราเราก็จะรู้สาเหตุต้นเหตุ คนรอบกายของเราเป็นอะไรเราก็จะรู้สาเหตุด้วยนะคะ แต่เราก็รีบมาอยู่กับลมหายใจเรา พอเราจิตเสถียรตั้งมั่นแน่วแน่ไม่มีอคติแล้ว จิตไม่ซัดสายแล้ว เขาเรียกว่าจิตพุทธะจิตอริยะเราก็ช่วยเหลือคนใกล้ตัวคนไกลตัวเราได้แนะนำอบรมสั่งสอนพาเขาปฏิบัติได้ จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องถูกตรงเลย จะไม่บิดเบี้ยวแล้วนะคะจะไม่ ทำให้เขาเสียหายแล้วนี่แหละ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบเกิดขึ้นมันจะเกิดสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ เกิดอริยมรรคมีองค์8ครบวงจรเลยเรียกว่าเห็นอริยสัจสี่เลยเห็นทุกข์ นะเห็นสมุทัยต้นตอของทุกข์ แล้วพอเราปฏิบัติไปเพียรเพ่งเผากิเลสมันก็จะนิโรธหรือดับไปดับครั้งแล้วครั้งเล่ากิเลสเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานับครั้งไม่ถ้วน พอกิเลสดับหมดถาวรเป็นนิโรธใหญ่จิตรวมใหญ่ กิเลสดับใหญ่เราก็เข้าสู่ ทางอริยมรรคมีองค์8ทางเดิน8ทาง8สายที่เดินแล้ว ไม่หลงทางเข้าสู่นิพพานได้ง่ายขึ้น นะเข้าสู่นิพพานแน่นอนอยู่นั่นนะคะเข้าจิตสุญญตาจิตนิพพานถาวรเป็นนิรันดรเห็นไหม เราเริ่มมาที่ตัวเรานี่แหละนะคะเริ่มอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนา นะ อยู่กับความรู้สึกอยู่กับรูปและนามอยู่กับกาย และจิตอยู่กับขันธ์ห้าของเรานะ ปฏิบัติไปอุเบกขาวางเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะดับไปดับไปจนดับหมด สะอาดบริสุทธิ์นะคะ ก็เข้าสู่จิตสะอาดจิตนิพพานนั่นเองนะคะขอให้ลูกขยันปฏิบัตินะลูกนะมาถอดรหัสคำสอนพระพุทธเจ้าก็คืออยู่กับตัวเองนะ ตื่นรู้เบิกบานภายในไม่ต้องไปจัดภายนอก จัดภายในเรานี่แหละพอเราได้รับคำตอบแล้วเราจิตสะอาดบริสุทธิ์แล้ว จิตเกษมจิตนิพพานจิตไม่เศร้าไม่โศก จิตเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสเราก็แนะนำสั่งสอนคนอื่นได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ให้กำลังใจนะลูกนะลองฝึกดูไม่ยากเกินไปมาอยู่กับลมหายใจไม่ได้ซื้อได้หา นะลูกนะ ฟรีๆเลยแต่ มีคุณสมบัติมหาศาลมากมาย นะขอให้ลูกสำเร็จกันค่ะ